เสน่ห์แรงจริง ๆ นะจ๊ะโบจ๋าก็แหมนางเอกสาวโบเมลดาเคยออกตัวว่ามีหนุ่มๆเข้ามาขายขนมจีบเพียบ เอ๊ะ ก็ไม่รู้ว่าหนึ่งในนั้นจะเป็นพระเอกน้องใหม่หนุ่มโดนัทภัทรพลหรือเปล่า เพราะทั้งคู่ดูสนิทสนิทกันจนมีข่าวว่า spark กันกลางกองซะแล้วอะอะชักจะยังไงยังไงแล้วละสิ บอกมาเดี๋ยวนี้นะตัวเองว่ามีอะไรในกอไผ่หรือเปล่า
ฮะ
กิ๊กกันในกอง
อ๋อกิ๊กกันในกอง
เออยังไงคะ
เหรอวะ
แล้วก็เป็นอย่างเงี้ย
ไม่มันก็เป็นอย่างนี้นะคือ
แล้วก็เป็นอย่างเงี้ย
เล่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะโดชี้แจงสิคะโดชี้แจงเลย
ตอนนี้เราตั้งโต๊ะชี้แจงเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะมีไมค์จ่อเรียบร้อยอ่ะชี้แจงค่ะ
ครับ
ยังไงคะ
ก็วันนี้มาชี้แจงของสำนักข่าวดาวกระจายนะครับ
มันจะจริงจังอะไรเบอร์นั้นเดี๋ยวก่อน
อ้าว
คุณเร็วๆเดี๋ยวเขาเล่นยังไงคะคุณชี้แจง
แล้ว ก็บอกเขาไปเราไม่ได้มีอะไร
ครับ ก็นี่ครับพี่สาวที่สนิทครับผมเพื่อนกันฮะแมนแมนคุยกัน
กิ๊ก เพื่อนกันอย่าเรียกว่าพี่เลยคือเราจริงๆก็หน้าตาวัยเดียวกันเลยหน้าตา
อ๋อขอขอโทษครับ
ก็คือเล่นหมดแล้วแหละเอาไม่ใช่ใช่ไหม
วัยเดียวกัน ก็ไม่ถึงกับเล่นหัวโบหรอกเนาะโดเนาะเออ
ครับ
คือจริงๆแล้วเราในกองเราสนิทกันมากกว่า
ใช่
ควง